มาจ้ามาจ้าร้านป๊อปคอร์นเปิดแล้วจ้ามาซื้อป๊อปคอร์นกันจ้าซื้อวันนี้มีของแถมยิงปืนฟรีด้วยนะจ้า
หมวกอะไรของคุณครับเนี่ยคุณใส่หมวกอะไรอะ
หมวก ชาวโลก
ไหนอยู่เฉยๆดิป๋ามองว่าเป็นเหมือนอะไรรู้ป่ะไอเนี่ยกัปตันแจ็คสไปโร่อะที่เป็นปลาหมึกอะเออ
เดี๋ยวกัปตันแจ็คสเปโร่ไม่ได้เป็นปลาหมึกนะ
อีกคนหนึ่งที่เป็นปลาหมึกอะที่มีหนวดแบบเนี้ย
อ๋อตัวร้าย
เออ
เสียงอะไรอะร้านป๊อปคอร์นเหรอ
มีป๊อปคอร์นมาขายแถวบ้านเราด้วยไปดูกันมะ
อุ้ย ไปไปไป
เฮ้ยบีม แม่ค้าคนนี้เหมือนเจ๊บีเลยอะบีม
เจ๊บีเหรอ
ใช่เหมือนเจ๊บีเลยอะ
เจ๊ ผมมาซื้อป๊อปคอร์นครับ
อ๋อนี่น้องบีมหรือเปล่าเนี่ยจำเจได้หรือเปล่าจ๊ะ
ชาวร็อก ชาวร็อกชาวร็อก
จำได้โอ้โหนี่แต่งตัวเป็นชาวร็อกมาเลยโหเข้ากับเจมากเลยไหนลองดูสิ
สะบัดมากระวังระวังวิกหลุดนะอ้าว เจ๊แล้วไหนอะไอกระทงกระทะไอที่ไว้คั่วป๊อปคอร์นน่ะเจ๊
โอ้ยเชยจริงๆเลยเราไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้สมัยใหม่แล้วเขาใช้ไมโครเวฟทำป๊อปคอร์นได้
ฮะ
ฮะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง
ไม่เชื่อหรอก
ผมไปเดินงานวัดอะป๊อปคอร์นอะเขาใส่กระด้งแล้วก็เขย่าเขย่าอะ
โอ้ยมันร้อนแบบนั้นน่ะเดี๋ยวนี้เจ๊ใช้แบบนี้แล้วสะดวกจ้า
จริงเหรอเจ๊
ใช่
ไม่ใช่แล้วเกมมั่วมากกว่า
อ่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ดูอยากกินรสอะไรจ้า
เออเจ๊มั่ว กินฟรีกินฟรีก่อนใช่ป่ะรสแรกอะ
ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวให้ชิมจ้าชิมฟรี
อุ้ยเอาดิบีมชิมฟรีอะ
ตอนนี้มีสี่รสนะจ๊ะรสเนย sour cream butterscotch แล้วก็ทัฟเฟิลจ้า
อะไรนะอะไรพับ
ทัฟเฟิลทัฟเฟิล
ทัฟเฟิลทัฟเฟิลโหสำเนียงเจนี่ไม่ได้นะ
จ้า อร่อยทุกอย่างนะจ๊ะ
บีมเอารสอะไรดีครับเจเขาให้เราชิมฟรีหนึ่งรส
บัตเตอร์สกัดดีกว่า
เอาบัตเตอร์สกอตนะจ๊ะได้เลยจ้าชื่อของเขานะจ๊ะไมโครเวฟป๊อปคอร์นยี่ห้อ
อ่ะบัตเตอร์สกอต
Pop at Home
อ๋อ Pop at Home
ใช่
เจ๊เอาไม่ต้องพูดมากหรอกเจ๊รีบๆทำให้ลูกผมกินเถอะลูกผมหิวแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวเจ๊แกะให้ดูนะจ๊ะในกล่อง
เจ๊ ผมขอฝากหมวกก่อนผมร้อน
ได้ครับได้
เอาฟักหมวกก่อนฟักหมวกก่อนอืม หนึ่งกล่องมีกี่ซองครับเจ๊
นี่นี่หนึ่งกล่องนะจ๊ะเขาก็มีให้นี่เลยจุใจเลยจ้า
สามซองเลยเหรอโอ้อันนี้คืออะไรอะเจ๊
สามซอง ผงจ้าเอาไว้เขย่า
โอ้ไว้โรยตอนหลังเหรอ
ใช่
โอเคมาเจ๊เรามาทำกันเลยผมอยากเห็นแล้ว
อุ้ยเขาแจกตุ๊กตาด้วย
นี่นี่นี่
ไม่ใช่ตุ๊กตาเขาไว้ให้ยิงปืน
อยากเล่นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
นี่แต่มีข้อแม้นะหนูต้องซื้อทั้งสี่รสชาติเลยแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้เล่นยิงปืนยิงได้ตัวไหนก็เอาไปเลยนะจ๊ะ
โอ้บีมซื้อสิรสชาติได้ยิงปืนฟรีเอาปะ
ได้ตุ๊กตาฟรีด้วยถ้ายิงได้
เอาเอาเอา
เจ๊ช้าเถล่ะฝนจะตกแล้วเนี่ยดูสิ
จ้า เจ๊กำลังแกะฝนไม่ตกหรอกจ้า
มืดเลยอะทั้งวันไม่ตกจะมาตกตอนซื้อป๊อปคอร์น
นี่นี่ เดี๋ยวถ้าหนูซื้อของเจ๊ไปนะหนูหันด้านนี้นะวิธีทำขึ้น
ครับครับ หันด้านนี้หงายขึ้นนะครับ
นี่ ใช่เขาบอกวางด้านนี้ขึ้นข้างบนนะจ๊ะ
อ๋อแล้ววางเข้าไปไงครับเจ๊
นี่ใส่ไว้ตรงกลางไมโครเวฟเลยจ้ะแบบนี้นะจ๊ะ
ยังไม่ทันทำเลยหอม
หอมไหมจ๊ะ
หอมครับ
นี่นะจ๊ะแล้วก็ปิดง่ายๆเลยใช้ไฟนะจ๊ะแปดร้อยวัตต์นะจ๊ะ
ครับครับ อ่ะปิด อ่ะฮะ
สองจุดสี่ห้าถึงสามนาทีนะจ๊ะ
อ่าโอเค
สองจุดห้าศูนย์เขาบอกว่าไม่เกินสามนาทีนะจ๊ะ
อ๋อ เฮ้ยตื่นเต้นนะบีม
แล้วเราก็เริ่มทำงานเลยจ้า
กดเลย หุยเอาแล้ว
เราก็รอนะจ๊ะแค่นั้นเอง
เร็ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วคือจะระเบิดวันนี้
เอาแล้ว อุ้ยเจ๊เอาแล้วเจ๊เอาแล้วเจ๊หลบก่อนหลบก่อน
ไม่ต้องหลบจ้าไม่อันตรายอยู่ในไมโครเวฟ
เอาไม่ อ๋อไม่ต้องหลบใช่ป่ะ
จ้า
นอน
มันเอ๊ะใครปะเนี่ย
สุดยอดเลยอะเจ๊
ปัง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 
เกิดมาเพิ่งเคยเจอไมโครเวฟป๊อปคอร์น
เหมือนป๊อปคอร์นในโรงหนังเลย
ใช่กลิ่นหอมเลยนะ
ไม่ใช่เวลาหมดยังมีป๊อกป๊อกป๊อกอีกนะ
เสร็จแล้วเจ๊เจ๊
แล้วจ้า
บิมบิมถอยก่อนเพื่อร้อน โอ้โห
จ้า
โอ
เจ๊
้
พองเลยจ้า
ทำไมมันบวมขนาดนี้อ่ะ
ทำไมบวมจังเลยอ่ะ
จ้า
ต้องระวังเรื่องความร้อนด้วยนะหยิบออกมาเนี่ย
ใช่ร้อนนะจ๊ะต้องให้พ่อแม่ช่วยทำให้นะจ๊ะ
อืม
นี่
แล้วเจ๊ไม่ร้อนเหรอครับ
เจ๊ไม่ร้อนจ้า
โอ้ โหเปิดอ๋อมันเพเยอเองอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
ใช่เดี๋ยวเราใส่ผงนี่
โอ้สุดยอดเลยอะ
เจ๊มือเหล็กแน่เลย
อันนี้นะจ๊ะ
ใส่ผงเขย่าแล้วค่อยใส่
ร้อน
ใช่ใช่จ้า
จานใช่ป่ะเจ๊ โอเคโอเคโอเค
ที่เจ๊ไม่ร้อนเพราะเจ๊คือมือเหล็ก
โอ้ยเจ๊เขา อายุร้อยกว่าปีแล้วมือเขาด้าน
ใส่เข้าไปนะจ๊ะ
อ๋อผงผงผง
ใช่ แล้วเราก็ปิด
มันก็จะเพิ่มความนัวใช่ไหม
ใช่จ้า
อืม
ปิดถุงนะจ๊ะ
ปิดปิดปิด เอาเจ๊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 ทำไมมันสั่นสะเทือนถึงลูกผมเลยอะ <laughs> โอ้เจ๊พอเถอะเดี๋ยวลูกผมปวดหัว
เสร็จแล้วจ้า
เสร็จแล้วเหรอ
จ้า
อร่อยไหมเจ๊
อร่อยสิจ้า
โอเคเจ๊เทมา หุยน่ากินนะบีม
เห็นไหม
หอมมากเลยครับเจ๊
อ้าวชิมเลยจ้า
เจ๊ อ่ะบีมกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊กินด้วยนะอืมหอมอดใจไม่ไหว
อร่อยไหมครับบีม
หอมมากเลย
อืม อร่อย
ไมโครเวฟป๊อปคอร์น pop at home สุดยอดไปเลย
ป้าน้องไม่อยากกินรส butter flower เหรอครับ
รสแหลบ butter flower
รสเนยเหรอจ๊ะ
ไหนครับอ๋อโอเคเจ๊ผมเอารสนี้ผมต้องซื้อใช่ป่ะ
นี่จ้า ได้เลยจ้า ซื้อแล้วจ้าตอนนี้อันนี้เจให้ชิมฟรี
อ้าว ไม่ไม่ฟรีแล้วเหรอเจ๊
ไม่ฟรีแล้วจ้า
โอเคโอเคครับ
ถ้ารสเนยไม่มีผงนะจ๊ะ
อืมโอเคเจ๊ทำเลย
อะไรจ้าทำง่ายๆหนูจะลองทำไหมจ๊ะ
บีมลองทำไหม
ลองครับ
อ่ะ
นี่จ้า ง่ายๆเลยแค่เอาใส่เตา
อ่า
กางออกมาก่อนจ้าไม่ต้องฉีกอะไรเลย
อ่าไม่ต้องฉีกซอง
กางออกอย่างนี้ก่อนจ้าอ่าให้แบะๆแบบนี้นะจ๊ะ
อ่าเอาด้านไหนขึ้น
ด้านนี้จ้าวางด้านนี้ขึ้นนะคะ
เขาก็มีเขียนบอกอยู่แล้ว
ใช่
ถ้าไม่วางขึ้นจะเป็นอะไรเหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องให้
ไม่ได้ครับต้องทำ
มันจะไม่สุกใช่ไหม
ถูกทาง
เดี๋ยวมันไม่พองจ้า
อืม
ใส่เข้าไปตรงกลางเลยจ้า
ตรงกลางไมโครเวฟนะครับโอเค
อ่า ก็ปิดเลยจ้า
เอาตั้งเวลา
ไฟแปดร้อยวัตต์จ้า เดี๋ยวเจ๊บีใช้ไฟสามนาทีนะจ้ารอบนี้
อืม
อ่าเริ่มทำงานหนูกดได้เลย
บีมกดครับ หุย
เรียบร้อยจ้ารอจ้าแค่
เจ๊ทำไมมันช่างง่ายดายขนาดนี้อ่ะ
<laughs> เป็นไงจ้า
ดูดิ อร่อยมากเลยอ่ะลูกผมกินใหญ่เลยอ่ะ
อร่อยจนหยุดไม่ได้เลยนะจ๊ะ
อืม
กินเพลินมากเลย
เจ๊ทำไรเจ๊มันบุบุแล้วเจ๊
เจ๊หาที่กำบังก่อนเจ๊
เร็วเร็ว เอาเจ๊ ผมผมเจ๊ติดกุหลาบ โอ้
มาจ้า
บวมเลยครับบวมเลยครับ
นี่จ้าเดี๋ยวเจ๊แกะให้กินนะจ้า
ว้าวว้าวว้าว
นะจ้า
เทเลยความอร่อยรอเราอยู่ตรงหน้าแล้ว บีม
หนึ่ง
กิน
โลโล
ดูสี่หนึ่งซองได้หนึ่งถ้วยจุกๆเลยจ้ะ นี่จ้าอันนี้รสเนยจ้าเนยเค็มจ้า
มีแต่รสเค็มอย่างเดียวไม่หวานนะเจ๊
ใช่
แต่อันเนี้ยลูกผมชอบอันเนี้ยอันเนี้ยหวานเจ๊
อันนี้ออกรสหวานจากบัตเตอร์สกอต
อืม
เจ๊เจ๊ไม่เห็นมีหนังให้ผมดูเลยผมไปซื้อป๊อปคอร์นที่โรงหนังยังมีหนังให้ดูเลย
เออนั่นดิ
มีสิจ้ารอแป๊บหนึ่งนะจ้า
หึ
ฮะ
ฮะไม่
เจ๊เจ๊จะเอาเครื่องฉายหนังมาเหรอ
ไม่เห็นมีจอเลย
รอแป๊บเดียว
นั่นน่ะดิ เจ๊นี่เพี้ยนเบาดูจากทรงผมก็ว่าฟูฟูอะเขาน่าจะไม่ค่อยเต็มนะ
นี่จ้าจอหนังมาแล้วจ้า
ไหนไหน
นี่เลยจ้า
ฮะ
นี่มันแท็บเล็ตเปล่าเจ๊
อ้าวบีมนี่
นี่แหละ
นี่มันแท็บเล็ตนี่
จอโรงหนังของเรานะจ๊ะ
ผมก็นึกว่าเจ๊จะเอาหนังกลางแปลงมาฉายให้ลูกผมดูหนังอะไรครับเจ๊
หนังตลก
หนังเด็กวิ่งหนีหมอฟันจ้า
ฮะ วิเด็กที่ไหนอะเจ๊
น่ารักไหมจ๊ะ
เจ๊เขาเป็นไรอะเด็กเขาเป็นไรเขาวิ่งหนีไปไหน เอาเจ๊เขาร้องไห้เลย
เขากลัวตุ๊กตาฟันจ้า
อ๋อกลัวตุ๊กตาฟัน
เจ๊เนี่ยดูเป็นยี่สิบรอบแล้วเรื่องเนี้ย
อ๋อตลกใช่ไหมเจ๊
สนุกดีจ้า
ทำไมหน้าเหมือนผมเลยอ่ะ
ใช่เหรอจ๊ะ
เจ๊ผมไม่อยากดูแล้วผมจะยิงปืนแล้วอันนี้น่ากลัวเกินไป
ได้จ้ายิงปืนก็ได้จ้า
อ่ะยิงปืนยิงปืนเจ๊ บีมแต่เจ๊เขาบอกว่าต้องซื้อสี่รสชาติถึงจะได้ยิงปืนน่ะ
ไม่เป็นไรจ่ายตังเจ๊ไว้ก่อน
อ้าว
โอเคโอเค
แล้วเจ๊ให้ยิงเลย
ได้ได้เดี๋ยวผมโอนตังค์ให้เจ๊เลยนะ
โอเคจ้า
เอามามายิงปืนกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอเคโอเค
เสร็จแล้วจ้ามายิงได้จ้า
เสร็จแล้วเหรอครับเจ๊
จ้ามาจ้ายิงปืนสิบนัดนะจ๊ะ
ยี่สิบได้ไหมเจ๊
เจ๊ให้สิบนัดจ้า
อ่ะสิบนัดก่อนอ่ะสิบนัดสิบนัดโอเค
น้อยเกินไปเปล่าเจ๊
โอ้เจ๊ว่าหนูน่าจะยิงปืนแม่นนะจ๊ะ
ยิงให้ตุ๊กตาล้มใช่ไหม
ใช่
อุ้ย
นะ อุ้ยตายแล้วเจ๊ขาดทุนแน่เลยเจอเด็กคนนี้
สุดยอดเลยอะ เจ๊ลูกผมยิงคันแรกอะล้มเลยอะ
แค่นัดแรกเจ๊ก็โดนตุ๊กตาไปหนึ่งตัวแล้วเนี่ยอุ้ยอย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าล้ม
เอาบีมยิง
ยาฮ
อุ้ยู ล้ม
สองตัวแล้วเนี่ย
สองตัวแล้วเจ๊ใส่ลูกกระสุนให้ลูกผมเร็ว
เจ๊เสียงหลงเลยอ่ะ
ว้า
บีมเอาเอาให้ล้ม ไม่ บีมเจ๊เขาทำของใส่เราเอา
ไม่โดน
ในเวลาวิชาอาคม
เอาไปเลยจ้า
อันนี้นัดที่สองนะเจ๊นะ
สามแล้วจะบัง
เอาสามแล้วเหรอ
อันนี้นัดที่สี่
เสือสมิง
เอ้า อุ้ย ล่นสองตัวเจ๊
ผมใช้วิชาเสือสมิงครับ
เจ๊ตาค้างไปเลย อุ้ยสองสอง สองสองตัวอีกแล้วอ่ะสองตัวอีกแล้ว เหลือเหลือเหลือสี่ตัวเจ๊
สองตัวอีกแล้ว
บีม เจ๊เจ๊เจ๋งแล้วเจ๊เจ๋ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเจ๊จัดใหม่ก่อนนะจ๊ะ
เจ๊รีบจัด เฮ้ยบีมอย่าพึ่งบีมพึ่ง เจ๊เจ๊ไม่แฟร์อะตอนแรกเจ๊เลี้ยงติดกันเลยอะแต่ตอนนี้มันห่างกันแล้วอะ
อุ้ยแม่นขนาดนี้ขอห่างเลยนะจ้า
โอ้ไม่แฟร์เลยนะบีมนะ
ใช่ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์
โอ้
อ่ะยิงไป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  นั่น เป็นไงเจ๊สุดยอดปะ
โอ้ย
อ้า ล้มไปแล้
ฝีมือไม่ธรรมดานะจ๊ะ
ว เจ๊เจ๊เจ๊เก็บมาเลยเจ๊เก็บมาเลย
โห
เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านแล้ว โอเคโอเค เจ๊เก็บใส่ถุงให้เราแล้ว
จ้า โอ้โหเต็มเลยนี่เจ๊ต้องไปนั่งทำตุ๊กตาใหม่อีกนะจ๊ะเนี่ย
อ๋อเจ๊เย็บตุ๊กตาเองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เจ๊ไม่ซื้อหรอครับ
ไม่ได้ซื้อจะเจ๊ทำเอง
ป้าป๊อปคอร์นยังเหลืออีกสองรสนะ
เดี๋ยวตาซื้อเจ๊เลยเจ๊อีกสองรสเวฟให้ลูกผมเลยครับ
ได้จ้า
ลูกผมอยากชิมทุกรสเลย โอเคเคมานั่งก่อนเราได้ตุ๊กตาแล้ว
เปิดหนังผีดูไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ
sour cream นะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
นี่จ้า sour cream ก็จะมีผงมาให้ด้วยนะจ๊ะ
อ๋อโอเคเจ๊ทำอะไรครับ วิเจ๊เข้ากับบรรยากาศมากเลยอะลูกผมดูหนังผีอะเจ๊ แล้วก็กินป๊อปคอร์นไปด้วย
อร่อยเลยจ้า
อืมสามนาทีเหมือนเดิมนะเจ๊
ใช่จ้า
ไฟแปดร้อย แค่นี้เราก็หล่อ
ใช่จ้าเจ๊ดูด้วยนะจ๊ะ
เจ๊ดูได้แต่มือเจ๊อยู่เฉยๆเจ๊อย่าแย่งลูกผมกินผมจ่ายตังค์แล้วนะ บีมดูเรื่องอะไรอะครับบีม
คุณยายกันนี่
แกนนี่เวอร์ชันไหนอะ
เวอร์ชันตอนโต
บีม
หืม
คุณยายแกนนี่นี่
ใช่
หุย
น่ากลัว
น่ากลัว อะไรอะไรแล้วคุณเป็นอะไรคุณจะลบทำไม
กิน มามองแล้ว
เสร็จแล้วจ้าใช่จ้า
เสร็จแล้วเหรอครับเจ๊ โอ้โห พองเลย
เร็วไหมจ้าดูหนังยังไม่จบเรื่องเลยจ้า
ใช่ใช่เร็วมากเลยอะ
เร็วมาก เข้าไปทำไมอ่ะ
นี่จ้าเดี๋ยวเจ๊ใส่ผงก่อนนะจ้า
เจ๊ผมขอดูผงได้ไหมเจ๊
ได้สิจ้า
ผมอยากเห็นผงว่าเป็นยังไงครับ โอ้สุดยอดเลยเจ๊มีผงด้วย ใส่เลยครับเจ๊
กินมาแล้วจะกิน
อืม
กลิ่นป๊อปคอร์นตลบอบอวนไปในปาก
เรียบร้อยแล้วจ้า
เทเลยครับเจ๊ ลูกผมอยากกินแล้วรส sour cream วิหอมอ่ะ เป็นไงอร่อยไหมบีม
อร่อย
เจ๊เอาอีกรสหนึ่งเลยเจ๊อย่ามัวแต่ห่วงกินเจ๊ทำให้ผมก่อน
ได้จ้า
ป้ารสเห็ดทัฟเฟิลเขาเป็นพรีเมียมด้วยเหรอ
ใช่จ้า
เขาเขียนว่าพรีเมียมรสพิเศษมั้ง
ทัฟเฟิลทัฟเฟิล นี่จ้ามี
อ๋อทัฟเฟิลก็มีผงนี่สรุปรสที่ไม่มีผงเนี่ยคือรสเนย
ใช่
เนยเค็มอ่ะเออไม่มีผง
จ้า นี่จ้า
โอ้โห จากแฟบๆนี่มันผ่องไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเจ๊
เพราะว่าข้าวโพดเขา
อืม เอาดู <laughs> เจ๊สะดุ้งเจ๊เจ๊สะดุ้งเลยอ่ะ
โอ้ยสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
ผมเชื่อแล้วว่าร้อนจริง กลิ่น
ทัฟเฟิลทัฟเฟิล
กลิ่นคล้ายๆบาร์บีคิว
อืม
มันต้องเป็นอะไรที่อร่อยอร่อยแน่เลย
อุ้ยน่ากิน นะ
มาเลยจ้า
<laughs> เจ๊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 หยุดเจ๊หยุดพอเจ๊เขย่าหัวลูกผมเขย่าตาม
มันต้องมีอารมณ์สุนทรีอารมณ์ร็อก
<laughs> พอพอเจ๊เดี๋ยวไม่ได้กิน
มันจะอร่อยอ่ะ
อ้าว
เจ๊ไปไหนเนี่ย
<laughs> ล้นแล้ว
อ้าวเรียบร้อยจ้า
อุ้ยเทเร็วๆเจ๊อยากชิมแล้วครับ
เจ๊เทให้ อืม
โอ้
อืม
เสียดายอะทำหกเจ๊
เดี๋ยวเจ๊ชิมให้ก่อนนะจ๊ะ
โอเคเจ๊ชิมเป็นไงครับเจ๊
อืมอร่อยสิจ๊ะ
อืมริมชิม
หอม
อ๋อ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
กินแล้ว รู้สึกมีอารมณ์ชาวโลก
นี่จ้าหนูต้องเอาวุ้นเจ๊ไปใส่ด้วยจ้าหนูจะล็อกนี่หมดเลยจ้า
เอาล็อกดิ
ป้าอย่าลืมป๊อปคอร์นที่เราซื้อด้วยนะ
เจ๊ป๊อปคอร์นที่ผมซื้อสี่รสอะใส่ถุงให้เลยเจ๊
ได้จ้าเจ๊เตรียมไว้ให้แล้วจ้า
โอเค
แล้วก็นี่จ้า อีกสี่กล่องนี้เดี๋ยวเจ๊แถมให้กลับบ้านด้วยนะจ๊ะใช่จ้า
จริงเหรอเจ๊ เท่ากับว่าผมได้หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ
จ้า
สุดยอดเลยอะเจ๊ใจดีมากเลยอะ
Limited
และอันนี้นะจ๊ะก็เอากลับไปกินที่บ้านด้วยนะจ๊ะ
อืม แต่แต่เจ๊ต้องช่วยผมถือกลับบ้านนะ
ได้จ้าเดี๋ยวเจ๊ไปส่ง
โอเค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 
ไปกลับบ้านกันเดี๋ยวเจ๊ไปส่งนะจ๊ะ
อามาครับเจ๊ตามมาเลย
อ้าวเจ๊เอามาส่งหมดแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
เจ๊แล้วต่อไปอ่ะ ถ้าผมหาร้านเจ๊ไม่เจอแล้วลูกผมอยากกินน่ะผมจะไปซื้อที่ไหนอ่ะเจ๊
เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อเจ๊ใส่ไว้ใต้คลิปวิดีโอจ้า
โอเคโอเคใครอยากซื้อก็ช่องทางการสั่งซื้อเนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยจิ้ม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 